จัดมาครับพี่น้อง เลือกตัวนี้ชิมิ
ใช่
ชมหน้ากูจะเลยผจญสวย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ ฮะ เจอเลยเหรอพี่
เจอแล้วเมื่อกี้พี่เห็นอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะแม่ง นั่นน่ะ
ไหนเอ้ยไหนวะซ้ายซ้ายขวา
นั่นน่ะนั่นนั่นน่ะ
ซ้ายขวา
ขวาขวาขวา
จัด
จีนรอด้วยพี่เห็นมันอยู่แถวเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นู่นพี่นู่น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  เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
จัด เฮ้ย โอ้โห เอาปันล่ะเอาปันล่ะปันล่ะ ปันล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด พี่เอกพี่เอกไปนะพี่เอกไปนะ โอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน กลับแล้ว
อืม
ขึ้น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  ยิงยิงยิง
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย ไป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  เฮ้ยพี่เอกออกก่อนออกก่อน โอ้โอ้
มีเกาะอยู่มีเกาะมีเกาะ
โอเคพี่ เฮ้ยกดผิด อ้อไม่ สับตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกโดน ไม่โดนอีก มาแอบอะไรอย่างงี้เนี่ย นู่นพี่ โอ้ไปนู่นแล้ว โอ้หมด แต่ผมอ้อมขึ้นตรงนี้ทำไมไอ้หมอนี่มันเดาง่ายจังวะว่าจะไปไหน ไอ้นี่ไปมั่วไปหมดเลย ขอโทษชีวิต วิ่งอย่างเดียวเลยบ้านี่ โอ้ยน้ำมันหมด
ไอ้ยจินเก็บอันนั้นออกโด
บัฟเหรอ
บัฟบัฟ
เอออ๋อ ปะ นี่พี่นี่นี่นี่ โอ้ยหมด โอ้ เอาเลยพี่เอาเลย
Flamethrower flamethrower เยี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ เอาไม่มีไปโน่นปะเอาโดดไปนู่นนะ เอาเราไปไกลไปปะโทโอ้ยไม่โอ้ย ไอ้บ้าเนี่ย
โดมแม่งไปแล้วอ่ะ
โดมทำไมโดมมันหมดไวจังปะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่อันนี้เลขสอง เฮ้ย นู่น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  โอ้โห
ระวังน้ำ
นี่ฮะ ผมเห็นมันไปทางโน้นอ่ะแต่จะออกเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย <laughs> จีนพี่โดนกับดัก
เอาพี่โหใจเย็น
ลืมดู แม่งก็ว่าเอ๊ะทำไมพื้นแม่งแปลกๆนั่นนั่นนั่นเมื่อกี้นั่น
นู่นนู่นพี่นู่นนู่นเห็นแล้ว I am coming I'm coming ไปไหนวะ
กลางโดม
โอ้ ฟิลหมดอีกเยี่ยม เฮ้ยโอ้โห เอาเลยพี่เอาเลยโอ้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 ย
Flamethrower flamethrower
เอาเว้ยเอาเว้ย กลับมากลับมา ตาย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 ไปทีนึงเอื้อ
<laughs>
Yeah
ชนะเออ
นะเฉย ลาก่อย